ถอยหลังเลยก็ชนมันเลยชนมันเอาออก มึงมันจะให้มาทำไมขาเดียวเนี่ย
ปากกล้านี่กินมือถือได้ทั้งอันเลยเนี่ย ใช่ไหม
กล้าดูสเก็ตบอร์ดปื้มดิเนี่ยดูนะพ่อ
เออ เดี๋ยวแล้วลอกตดปุ๊บหนีเลยนะ
จังหวะนี้ครับเจอกับอินโดนีเซียอีกแล้วครับจังหวะนี้ เจอกับดูไบนะครับผมพูดผิดครับ
อุ้ยกาตดอะกาตดเหม็นกาตดเหม็นเร็ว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 อุ้ยกาตดเหม็นปื้มหนีกันเร็วกาตดเหม็นเร็วว้ายกาตดเหม็นกาเด็กตดเหม็น ว้ายกาตดเหม็น
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก็ร้องไห้
ว้าย กาตดเหม็น ว้ายกาตดเหม็นว้ายไม่เอากาตดเหม็นไม่เอาว้ายกาตดไม่เอากาตดว้ายเหม็นว้ายกาตดเหม็นว้าย